แสดงว่าวัฏจักรเจ้าสวนทางกับเม่าเพราะเจ้าเป็นคนทำกำไรจากเม่า โดยหลอกให้เม่าหลงตัวเองหลงรู้และโลภเข้าใจยังอ่ะอันนี้คืออะไรรู้ไหมครับอย่างที่โชคบอกไงว่าแท่งเทียนแต่ละแท่ง ก็ในอธิบายห้าข้อเมื่อกี้ให้ฟังอยู่ไงครับว่าแท่งเทียนแต่ละแท่งเป็นยังไงบ้างเห็นไหมครับทิศทางราคาก่อนปิดตลาดจะเป็นตัวกำหนดแนวโน้มทิศทางราคาของแท่งต่อไปหรือวันพรุ่งนี้โดยประมาณอันนี้โชคก็สอนไปแล้วนะเห็นไหมครับแล้วแท่งแต่ละแท่งเนี้ยครับแท่งเล็กๆเวลามาเรียงกันนะครับเนี่ยทะเลสงบคลื่นเรียบมันจะอยู่ในโซนไหนวิ่งในโซนล่างไม่เกินโซนกลางเป็นส่วนใหญ่เห็นไหมพวกนี้โชคก็สอนละเอียดไปแล้วนะทะเลมีคลื่นเห็นไหมครับก็จะเริ่มแท่งหนาขึ้นมาเริ่มหนาจะอยู่นะครับพอมีในโซนล่างแต่มีมากในโซนกลางโซนบนก็มีนะแต่ก็ปะปลายแต่ทะเลคลื่นแรงเห็นไหมครับแดงใหญ่เขียวใหญ่เห็นไหมครับเริ่มมีในโซนกลางแต่มีมากในโซนบนเพราะอะไรรู้ไหม volume มันเข้าเยอะตลาดติดแล้วหุ้นเวลาขึ้นมาโซนบนนะครับตลาดจะเห่อคนจะเข้าซื้อมาก volume จะมากคนที่เข้าซื้อมากเพราะเมาเยอะไงในตลาดมันก็เลยเข้ามาเล่นกันมากแต่ตอนทำนะครับบางครั้งนะพี่โซนล่างที่เจ้ากำลังเก็บนะตลาดจะเงียบมากเจ้ารู้สึกว่ากูเล่นอยู่คนเดียวหรือเปล่ากูเลยตั้ง bid รอไว้เผื่อมีใครเทขายกูก็ซื้อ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 เพราะถ้ามันนิ่งมานานๆเข้าใจข้อนี้ยังใครตั้ง offer ไว้บางครั้งเจ้าก็โยนข้ามช่องไป offer เลย แล้วสุดท้ายก็กดลงมาใหม่บางครั้งเจ้าไม่ได้กดที่ราคาถูกที่สุดนะเจ้าจะยืดหยุ่นในราคาประมาณสองช่องสามช่องให้ขึ้นลงตรงนั้นน่ะเพราะถ้าตั้งไว้ยังไม่มีคนขายกูก็อะไรโยนข้ามเป็น offer ไปช่อง offer เลยจริงไหมก็แปลว่าให้ match เลยจริงไหมครับแล้วก็ลำ match อะ match อีกช่องหนึ่งได้แล้วสุดท้ายอีกช่องหนึ่งคราวนี้ก็ขวาง offer ตั้งเขาที่ขู่แล้วนึกออกไหมครับมาเปิด bid แล้วแล้วมาแกล้งประเภทที่ว่า เวลา bid ไม่มีคนซื้ออยู่แล้วนะครับเจ้าเป็นคนตั้งโยนใส่ bid กลับมาในละในจำนวน bid น้อยๆอ่ะ bid มันก็จะหายแล้ว bid ก็ช่องต่อไปก็ขึ้นมาก็สุดท้ายก็ลงมาราคาต่ำอีกรอบหนึ่งแล้วเห็นไหมวิธีการไล่ราคาขึ้นลงมันง่ายมากในการอ่าน bid offer หรือเจตนาเจ้าก็คือสงครามภายในที่ตลาดเปิดเข้าใจอ่ะเห็นไหมครับเนี่ยไส้เทียนยาวไล่ราคาขึ้นมาแล้วยืนไม่ได้จริงแล้วมันคือเจ้าลากเห็นไหมครับแสดงว่ายิ่งโซนบนนะมีไส้ยาวๆนะครับวันรุ่งขึ้นร่วงทุกตัวพี่จ๋าเซเว่นอัพน่าอร่อยนะรู้จักเครื่องดื่มเซเว่นอัพไหมครับเมื่อวานเป็นยังไงกันบ้างเห็นไหมครับไส้เทียนล่างเห็นไหมครับเนี่ยมันก็คืออะไรรู้ไหมทุบราคาให้ร่วงเพื่อเก็บเมื่อเก็บได้แล้วก็ดันราคากลับมาที่เก่าพวกนี้มันคือทิศทางที่เราจะต้องรู้นี่คือสรุปให้เห็นเลยสรุปเพื่ออะไรไหมเกริ่นให้เห็นก่อนว่าถ้าเราจะเล่นหุ้นให้ได้เราต้องเติมความรู้ในห้าข้อที่อธิบายเมื่อกี้ แต่ จุดอ่อนที่เราเสียเราเสียเพราะอะไรเดี๋ยวโชคจะบอกทั้งหมดเลยไส้เทียนเล็กก็บอกไปแล้ว อันเนี้ยก็ย้ำกลับมาว่าเห็นยังว่าการจะเล่นหุ้นให้ได้พี่ต้องเติมอะไรความเข้ามองทิศทางขึ้นลงของหุ้นให้ออกนี่คือข้อแรกอ่านทรงกราฟให้เป็นนี่คือข้อสองวิเคราะห์โซนราคาได้ขาดนี่คือข้อสามพิจารณาวัฏจักรเจ้ารู้เจตนาเจ้ารู้โซนราคารู้วัฏจักรเจ้าเท่ากับรู้เจตนาและวิธีการของเจ้าว่ากำลังต้องการอะไรกำลังแหย่อะไรกำลังเล่นอะไรเข้าใจยังเข้าถึงอารมณ์ของแท่งเทียนก็จะมีความชัดเจนเลยว่าเราจะให้ราคาราคาตอนนี้แท่งอย่างนี้นะครับมันบอกอะไรเราได้ มันก็เป็นข้อมูลเล็กๆที่ทำให้จิ๊กซอว์ภาพในหัวของเราได้รู้เจตนาเจ้าได้ชัดเจนขึ้นเลยนะเห็นไหมครับเนี่ยสุดท้ายนะครับเห็นไหมในห้าข้อก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยห้าข้อตรงนี้พี่ลองดู เข้าใจทิศทางทรงกราฟโซนราคาแต่จากเจ้าเห็นไหมครับมันอยู่ในภาพนี้ทั้งหมดเลยเห็นไหมหุ้นขาขึ้นใช่ไหมเอ่ยเนี่ยเราต้องเล่นหุ้นขาขึ้นมันก็อยู่ในโซนนี้ดูสิหุ้นขาขึ้นอะไรเจ้าเก็บ วี ไอ เก็บโค้ดสอนนักวิเคราะห์ชี้นำแต่เมาก็เข้ามาในหุ้นขาขึ้นนะแต่คนพวกนี้นะครับจะออกหมดเลยนะนักวิเคราะห์โค้ชสาย วี ไอ เจ้านะครับจะออกหมดตอนอะไรรู้ไหมเทขายเสร็จแล้วเข้าใจยังต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับผมเนี่ยข้อสองคืออะไรอ่านทรงกราฟแสดงว่าอะไรเป็นทรงกราฟที่บอกว่ายก low ยก high ที่เป็นขาขึ้นก็ต้องรู้หุ้นขาขึ้นต้องมองให้ออกยก low ยก high หรือต่อขา N ก็ต้องมองให้ได้นั่นคือทรงกราฟเมื่อทรงกราฟแล้วต่อไปอะไรโซนราคาก็ต้องดูด้วยว่าเนี่ยโซนล่างโซนกลางแล้วก็โซนบนเห็นไหมโซนล่างส่วนใหญ่เจ้าเข้าเพราะตลาดเงียบไม่มีใครซื้ออยู่แล้วนอกครับมีแต่คนเดียวที่มั่นใจตัวเองว่าฉันทำราคาให้แพงได้เข้าใจยังแสดงว่าโซนล่างโซนกลางตลาดเริ่มตื่นแต่เม่าตื่นตลาดแตกเนี่ยโซนบนแน่ๆแสดงว่าถ้ารายย่อยทั่วไปเฮ้ยตัวนี้มาแรงตัวนี้ดีนะถ้าในตลาดมันพูดกันขนาดนี้นะแสดงว่าราคากำลังจะถูกทุบร่วงแล้วจำเอาไว้เลยกฎข้อนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้เราได้แล้วเห็นไหมครับโซนราคาพิจารณาวัฏจักรเจ้า โซนราคาโซนล่างโซนกลางโซนบนใช่ไหมก็เนี่ยเก็บทำไล่แล้วก็ปล่อย นี่คืออะไรนี่นี่คืออะไรรู้ไหมครับนี่คือวัฏจักรเจ้าเห็นไหมลองดูนะ เห็นไหมครับวัฏจักรเจ้านี่ไง การเข้าถึงอารมณ์ของแท่งเทียนอ่ะลองมาดูการเข้าถึงอารมณ์แท่งเห็นไหมครับลูกเต๋าเล็กๆเห็นไหมครับก็จะอยู่โซนล่างเห็นไหมคลื่นสงบคลื่นเรียบเริ่มมีแท่งหนาๆขึ้นเริ่มมาเป็นโซนกลางมีแท่งใหญ่ๆยาวๆนะทั้งแดงใหญ่เขียวใหญ่มันเป็นนัยยะคำว่าแท่งเทียนหรืออารมณ์แท่งกราฟเนี่ยนะครับมันขึ้นโซนบนแล้วตลาดกำลังเล่นกันแรงโอกาสจะร่วงสูงจำเอาไว้เลยมันหุ้นปั่นครับพี่ดังนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแล้วดูทิศทางของกราฟสิยิงไปขนาดนั้นยังไงก็ร่วงโชคบอกเลยไหมครับแล้วทิ้งไส้ไว้บนด้วยจริงไหมโชคบอกแล้วนะห้ามตายกันนะมึง สัญญากูแล้วนะครับว่าถ้าจะตายเพราะโควิดนะบอกโควิดเลยว่าตายไม่ได้รับปากอาจารย์โชคต้องรวยก่อนจำไว้เลยนะคราวนี้วัดกึ๋นว่าพี่จะมีกึ๋นกันแค่ไหนพี่ครับโชคเอาทรงกราฟมาให้ดูพี่ครับทรงกราฟอย่างเงี้ยควรเข้าไหมมันหุ้นขาลงและดูทิศทางเห็นไหมครับลงมาแล้วเป็นยังไงบ้าง เหมือนจะยังยืนไม่ได้เลยนะครับอย่าอะไรอย่าไปฝืนเข้าเห็นไหมเห็นปุ๊บแดงหนาๆแดงเยอะๆครับแล้วหัวปักๆตรงเนี้ยอย่าไปเข้าสุดท้ายมันลงมาอีกแล้วเริ่มยืนได้เห็นไหมพอจะยืนได้นิดหน่อยเลยเห็นไหม อันเนี้ยต้องรอดูก่อนนะมันยืนได้จริงไหมมันยืนราคาได้จริงแต่ยืนเนี้ยมันอาจจะเด้งขึ้นแค่ ช่วงแคบๆเพราะอะไรรู้ไหมครับเราต้องดูก่อนว่าเวลากันต่อไปอันเนี้ยก็อย่าไปขึ้นว่าอะไรรู้ไหมมันอาจจะทำขาเอ็นตอนลงก็ได้ เราติดกับคำว่าเตรียมยิงขาเอ็นแต่ขาเอ็นที่ทำให้รวยต้องเตรียมยิงขาเอ็นตอนขึ้น แต่เตรียมยิงขาเอ็นตอนหุ้นลงเป็นการปล่อยของแต่ละ step เข้าใจยัง เห็นไหมครับเนี่ยยืนได้แล้วก็ยิงขึ้นมาเห็นไหมก็ขาเอ็นแต่ขาเอ็นขึ้นไปก็ยืนไม่ได้ก็ย่อลงมาอีกเห็นไหมดังนั้นขาเอ็นในหุ้นลงต้องห้ามแสดงว่าเห็นขาเอ็นเห็นในยะย่อว่ายิงขาเอ็นแต่เป็นขาเอ็นในกราฟอยู่ใน pattern downtrend หรือหุ้นลงอ่ะเป็นนัยยะต้องห้ามอยู่นะครับเพราะขาเอ็นอย่างนี้พาซวยขาเอ็นพารวยต้องอยู่ในทรงกราฟ uptrend หรือขาขึ้นเท่านั้นจดไว้ให้ดีนะข้อนี้อ่ะมาดูทิศทางอย่างนี้ครับคราวนี้ลงมายังยืนไม่ได้เลยน่าจะลงต่อเราก็ต้องเห็นอย่างนี้นะดังนั้นการอ่านทรงกราฟเราก็ต้องอ่านอย่างนี้ให้ได้ เฮ้ยแปลกๆเว้ยเริ่มมายืนตรงนี้สามแท่งแล้วโดจิกับแท่งเขียวมีค่าเท่ากับเขียวนะเพราะสุดท้ายลงไปนะครับมันก็ยืนยืนยืนอยู่ตรงนี้ได้แล้ว มีนัยยะว่าจำได้ไหมโชคบอกเลยว่าสองแท่งสามแท่งก็แปลว่าวางกรอบหรือสร้างกรอบหรือ sideway นะกรอบราคาแค่แท่งสองแท่งอยู่ในแนวเดียวกันย้ำๆกันนะครับมันเป็นนัยยะว่าเริ่มยืนได้แล้วอันนี้ก็แปลว่าเริ่มน่าจะเริ่มยืนได้แล้วเห็นไหมครับเป็นยังไงบ้าง อ๋อยืนได้ปุ๊บก็รีบเด้งขึ้นกลับเลยเห็นไหมเห็นไหมครับเด้งเด้งกลับมาเลย แล้วเป็นยังไงต่อเอ๊ะทิ้งไส้ทิ้งไส้ ทิ้งไส้บนทิ้งไส้บนไว้แล้วก็ย่อลงมายังไม่มีทิศทางที่จะขึ้นได้แรงหรือชัดเจนมากกว่ามั้ง รอดูอีกนิดหนึ่งดีกว่าเพราะมันทิ้งไส้บนไว้อยู่เห็นไหมครับทั้งแท่งนี้กับแท่งนี้ลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อมันไปได้ฮะแต่ไปคราวนี้ได้ทิ้งไส้หนักๆแล้วข้างบนอย่างเงี้ยแสดงว่ายอดเนี้ยเห็นไหมครับโดจิแล้วทิ้งไส้คราวนี้ก็ล่วงลงมาถ้าเรามานั่งมองใหม่มันลงอย่าง V shape เห็นไหมครับขึ้นมาเป็นตัว V พวกเนี้ยต้องดูก่อนว่ามันย่อลงมาสร้างกรอบหรืออะไรหรือเปล่าก็ต้องเดาต่อไปแล้วนะ อ๋อเห็นไหมย่อลงมาสร้างกรอบแล้วก็ยิงปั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 งคราวนี้ยิงไล่ราคาเลยแต่เวลาเห็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหม แดงใหญ่เขียวใหญ่ไส้บนหลายๆไส้พวกนี้นะครับมันอันเนี้ยยิงไปแล้วเห็นไหมครับปังปัง ดูนะ อันนี้คือปล่อยของแล้วแต่ยังปล่อยไม่หมดแล้วก็ล่วงมาตั้นใหม่แล้วเก็บใหม่หรืออะไรใหม่แล้วแต่ยิงรอบสุดท้ายรอบเนี้ยพี่จำไว้นะครับแท่งใหญ่ๆใน curve ราคาระดับราคาใกล้เคียงกันนะครับใหญ่ๆหนาๆกันหลายๆแท่งแล้วมีไส้ยาวๆนะบอกไว้เลยนั่นเป็นสัญญาณยอดกราฟหรือยอดคลื่นที่จะร่วงแล้วนะเพราะอะไรอยู่ๆนะมาแรงขายแรงขายแรงซื้อแรงขายหนาๆยอดๆอย่างเงี้ยแล้วทิ้งไส้แล้วทิ้งยาวๆอย่างเงี้ยครับเป็นนัยยะหุ้นร่วงทุกตัวเลยนะบอกไว้ก่อน เห็นไหมครับเนี่ยร่วงร่วงร่วงลงมาอันนี้ล่ะนี่ก็เป็นขาลงนะถ้าเราปิดตรงนี้นี่ก็เป็นขาลงแล้วมาขึ้นยิงอย่างนี้นะครับโชคไม่เคยเห็นเขียวใหญ่นะครับแล้วไส้บนๆนะครับเปิดไปแล้วนะครับยืนได้